หลบเนียน เปลี่ยนเร็ว เลี้ยวเฉียบ เนโต้ ไอ้ปีกจรวดทางเรียบ ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ แต่เขาคือเครื่องจักร ไม่มีควันฟุ้งฟาย แต่เขาทำลายแนวรับทุกชั้น ไม่มีคำอธิบายที่สมบูรณ์ เพราะการเคลื่อนไหวของเปโดรเนโต้มันเร็วจนภาษาไม่ทันตาม หลายคนคงคิดว่าจรวดต้องดัง ต้องแรง ต้องสั่นสะเทือน แต่เขาไม่ใช่จรวดธรรมดา เขาคือจรวดทางเรียบที่ซัดผ่านพื้นที่ริมเส้นแบบไร้เสียง แต่ทุกครั้งที่เขาผ่านไปเนี่ยสนามสั่นสะเทือนด้วยเสียงเฮ มีนักฟุตบอลหลายคนที่ก้าวขึ้นมาเพราะความเร็ว แต่ไม่มีไม่กี่คนที่ใช้ความนิ่ง ควบคุมความเร็วได้อย่างมีศิลปะ เปโดรเนโต้ไม่ใช่แค่ไว แต่เลือกที่จะไวตอนไหน เขาไม่พยายามแสดงความหวือหวา แต่ทุกก้าวของเขาคือการตัดสินใจทางแท็กติก ทุกการเปลี่ยนทางของเขาคือบทกวีที่ร้อยเรียงบนพื้นหญ้า หลายคนเลี้ยงเพื่อจะลาก เนโต้เลี้ยงเพื่อลื่นเข้าไปในจังหวะที่คนอื่นนั้นยังคิดไม่ทัน เขาอ่านเกมก่อนบอลจะมาถึง ขยับไหล่หนึ่งที คู่แข่งหลุดชิด ยกเท้านิดเดียวทิ้งระยะห่าง 5 เมตร เขาคือปีกที่ไม่ได้ใช้ทริคเพื่อหลอก แต่ใช้ความเป็นธรรมชาติพาคู่แข่งหลงทิศ ไม่ใช่เพราะว่าเขาเหนือกว่า แต่เพราะเขาเข้าใจเวลา ในสนามที่ความเร่งเร้าทำให้หลายคนเสียจังหวะ เนโต้กลับใช้ความช้าเพียงเสี้ยวนาที สร้างช่องว่างที่ไม่มีใครแก้ทัน เขาไม่ใช่ผู้เล่นที่ครอบครองบอลนาน แต่เขาคือคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรปล่อยบอลเพื่อให้เกมยังคงเร็วโดยไม่มีสะดุด การตัดเข้าในของเขาไม่ใช่เพื่อยิง แต่เพื่อดึงกองหลังออกจากแถว การพุ่งไปสุดเส้นไม่ใช่เพื่อครอสแต่เพื่อดึงเวลาให้เพื่อนเติมเข้าไปได้ทัน เขาคือจิ๊กซอว์ที่เข้าได้ทุกแผน เล่นกับกองหน้าเร็วๆก็ได้ ทำงานร่วมกับกองกลางช้าก็ยิ่งดี เขาสามารถปรับสปีดให้ทั้งทีมนั้นไหลไปในทิศทางที่เขาอ่านไว้ เปโดรเนโต้ไม่ได้มีโปรไฟล์หวือหวา เขาไม่ได้ย้ายทีมด้วยค่าตัว 100 ล้าน แต่เขาคือคนที่โค้ชอยากให้ลงทุกเกม คนที่แฟนบอลจะคิดถึงทันทีเมื่อไม่ได้ลงเล่น และคนที่คู่แข่งต้องกำชับลูกทีมเสมอว่าอย่าให้หลุดจากสายตาเด็ดขาด และนั่นเองคือสิ่งที่เรียกว่าพลังเงียบ พลังที่ไม่ได้ซัดเข้าตาแต่ฝังอยู่ในทุกวินาทีของเกม ในวันที่ฟุตบอลหมุนไปด้วยข่าวซุบซิบค่าตัวและท่าเซลฟี่ เปโดรเนโต้กลับเลือกที่จะวิ่งเงียบๆริมเส้น ไม่ต้องพูดไม่ต้องโปรโมท เพราะเขารู้ดีว่าเมื่อเกมเริ่มทุกอย่างจะเป็นของจริง ไม่มีใครพูดแทนเขาได้ นอกจากเท้าเราบนพื้นสนาม ไอ้ปีกจรวดทางเรียบที่นิ่งยิ่งกว่าลม เร็วโดยไม่ต้องเร่ง เฉียบโดยไม่ต้องซัด และหลบโดยไม่มีใครรู้ว่าเขาจะไปทางไหน เขาคือนักฟุตบอลที่ไม่มีสัญญาณเตือน แต่พอรู้ตัวอีกทีเนี่ย บอลก็ผ่านตรงหน้าไปแล้ว เพราะแบบนี้แหละ หลบเนียน เปลี่ยนเร็ว เลี้ยวเฉียบ เนโต้ ไอ้ปีกจรวดทางเรียบ จึงไม่ใช่แค่ฉายา แต่มันคือคำเตือนสำหรับทุกแนวรับของทีมทั้งพรีเมียร์ลีก หรือทีมทุกทั่วมุมโลกทั้งยุโรปหรือทั้งโลกนี้ที่จะมีโคจรได้มาเจอกับเชลซี ทุกคนล้วนกลัวเปโดรเนโต้ไอ้ปีกจรวดทางเรียบ